ฮัลโหลสวัสดีจะไปสู้กับเจ้าบอสตัวนี้สักหนึ่งคลิป ฝึกฝีมือมาแล้ว เดี๋ยวเอาอะไรมาเป็นตัวช่วยเนอะ ปล่อยไปก่อน โอ้โห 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 โดนแล้ว ปึ๊บโอ้โหกดผิดปุ่ม ปล่อยไปเลย ไปด้วยจ้ะ มา โดนไปอีกดอก ออกมาก่อนครับ ใครอยู่นี่ โอ้โหเล่นหนักนะ เราเล่นหนักนะ เจ้าเล่นหนักนะ เจ้าเล่นหนักนะ